ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะคะ ใกล้จะสิ้นเดือนแล้ว ก็จะมาพูดถึง ก่อนที่จะพูดถึงนะคะ ตอนนี้ก็ 9 โมงครึ่งนะคะ ก็สายอีกเช่นเดิมนะคะ ก็พูดคุยกันสัก 5 นาที 10 นาทีเนาะ แล้วก็ค่อยแยกย้ายนะคะ จะมาพูดถึงวันมาฆบูชานะคะเพื่อนๆค่ะ ก็คือวันมาฆบูชาเราไม่ได้ เขาตัดต้นไม้ค่ะ ขั้นตอนขั้นกลางนิดนึง วันมาฆบูชานะคะ ก็ส่วนใหญ่ที่บ้านเรานะคะ เขาก็จะไปที่วัดกันนะคะ เวียนเทียนก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะคะ ก็จะไปเวียนเทียนกันนะคะ แล้วอยู่ที่ต่างประเทศอย่างเช่นประเทศเยอรมันนะคะ ก็อาจจะมีวัดไทยทั่วทุกเมืองใหญ่ๆอะแทบทุกเมืองใหญ่ๆเลยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะประเทศเยอรมันนะคะเพื่อนๆค่ะ ประเทศอื่นก็เหมือนกันนะคะ ในทุกๆประเทศเลยนะคะ ก็จะมีวัดไทยนะคะที่คนไทยของเราที่มาพำนักหรือมาทำงานหรือมาอยู่นะคะเวลาถึงเวลานะคะ เราก็ไปที่วัดได้นะคะ ไปถ้ามีความทุกข์นะคะ เราก็ไปปรับทุกข์ที่วัดนะคะ ไปทำบุญที่วัดอะไรอย่างนี้ไปพบปะสังสรรค์กับเพื่อนๆได้ที่วัด คือพบปะสังสรรค์ในที่นี้หมายถึงไปเจอไปพบไปรู้จักกันนะคะที่วัดได้นะคะ ก็อย่างเช่นที่บ้านสาวแปมนะคะ อยู่ที่เยอรมันนะคะ ก็จะมีวัดอยู่หลายๆที่นะคะ เราสามารถไปได้ทุกที่เลยนะคะเขาก็จะมีเทศกาลตามวาระไปนะคะ ตามวันสำคัญไปนะคะ ก็เมื่อวันเสาร์นะคะ ก็จะเป็นวันพระวันขึ้น 15 ค่ำนะคะ ก็จะมีเพื่อนๆหลายคนที่ไปวัดไปเวียนเทียนกันนะคะ กับพระอาจารย์นะคะ แต่ว่าสาวแปมไม่ได้ไปค่ะ เสียดายมากๆเลยนะคะ เสียดายมาก ก็คือด้วยความที่ว่าถ้าเราไม่ได้เตรียมตัวนะคะ เราก็จะไม่ได้ไปนะคะ แล้วนะคะ ขับรถจากบ้านสาวแปมไปที่วัดก็จะประมาณ 40 นาทีนะคะ 40 นาที 30-40 นาทีตามเหตุการณ์นะคะ ก็ ไม่ได้เตรียมตัวด้วยนะคะ ก็เลยไม่ได้ไปนะคะ ก็ เห็นเพื่อนๆเขาไปเวียนเทียนกันนะคะ ตัวเองก็อยู่ที่บ้านนะคะ หลายๆคนที่ได้ไปก็อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ ก็ได้ไปทำบุญนะคะ นานๆครั้งนะคะ ก็เป็น อะไรทำให้จิตใจเราดีขึ้นนะคะ ได้เข้าวัดบ้างนะคะ ก็วันนี้บรรยากาศนะคะ เห็นไหมคะพระอาทิตย์กำลังจะโผล่เลยนะคะ ก็ สวัสดีค่ะ พี่บัวหลวง สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ก็ เป็นยังไงบ้างคะ ได้ไปไหว้พระ ได้ไปเวียนเทียนกันไหม พูดถึงเรื่องวันมาฆะอยู่ค่ะพี่บัวหลวง ก็ วันมาฆะนะคะ หลายๆท่านนะคะ ก็จะไปเวียนเทียนกันนะคะ ก็เป็นอะไรที่มีความสุขอีกแบบนึงอะเนาะ บ้านเราก็จะเป็นลักษณะนี้ บรรยากาศที่นี่นะคะ ตอนนี้ก็คือเห็นไหมคะ พระอาทิตย์อยากจะโผล่ อยากจะโผล่ไม่ได้ไปค่ะ ก็ แปมก็ไม่ได้ไปเหมือนกันค่ะ คือ ที่นี่เขาก็ จะมีงาน แทบทุกอาทิตย์นั่นแหละนะคะ ถ้าเราเตรียมตัวนะคะ คือ ทุกวันเทศกาลทุกวันสำคัญนะคะ ก็จะมีการ พบปะกันที่วัดนะคะ ไปทำบุญกันที่วัดนะคะ แต่ถ้าไม่ได้ไปวันสำคัญ ที่นั่น เช้าเหรอ ใช่ค่ะ ตอนนี้ 9:31 นะคะ 9:31 ตอนเช้า 9 โมงเช้าค่ะพี่บัวหลวง 9 โมงเช้านะคะ ก็ นะคะ สัญญาณไม่ดีนะคะ สัญญาณไม่ดี บ้านเราบ่าย 3 โมงครึ่ง ใช่ค่ะ เราห่างกันประมาณ 6 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ ก็ โอ้สวยสวยสวย ก็ นี่แหละนะคะ ก็ความแตกต่างนะคะ วันนี้ก็อากาศตอนนี้อยู่ที่ 4.5 องศาค่ะ 4.5 องศาที่ ลมเย็นด้วยวันนี้นะคะ แต่ว่าพระอาทิตย์นะคะกำลังจะโผล่สวยมากๆ สวยมากๆ หมุนค่ะหมุน ใช่เลยค่ะ เน็ตไม่ดีค่ะพี่บัวหลวง ถ้าคือขาดหายไปต้องขออภัยนะคะ ก็คือ ไปเลยนะคะ ไปเลยเน็ตหายก็หายไปเลยนะคะ ก็ขอบคุณพี่บัวหลวงมากนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ ก็ไลฟ์ไปตามประสาเนาะพี่ก็คือถ้าไม่ได้ลงคลิปก็จะไลฟ์หรือว่าทั้งไลฟ์ทั้งลงคลิปก็ตามสภาพนะคะ ตอนนี้ก็โอ้ยสวยๆนะคะ สัก 5 นาที 6 นาทีนะคะ ก็ให้เป็นคลิปคลิปหนึ่งก็ยังดีอะเนาะก็คือ วันนี้จะได้ทำงานคนเดียวก็ ก็จะยุ่งนิดนึงนะคะ ขอบคุณนะคะพี่บัวหลวงนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ก็ ตอนนี้บ้านเรา3 โมงแล้วเนาะ บ่ายแล้ว เห็นเพื่อนๆเขาลงคลิปกันไปไหว้พระไปเวียนเทียนกันวันมาฆบูชานะคะ ก็เลยจะมาพูดถึงแค่นั้นเองนิดๆหน่อยๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ชมบรรยากาศไป แปมก็ขอเวลา สักนิดนึงนะคะ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ลงแล้วนะคะ เข้าไปก็ลงแล้วนะคะ จะถึงที่ทำงานแล้วนะคะ จะถึงที่บ้านเราร้อนมาก ร้อนเลยเหรอคะ ช่วงนี้ยังกุมภาอยู่ยังร้อนเหรอพี่ อ๋อฮะ ก็บ้านเรา แปมกลับบ้านไปเดือนพฤศจิกา เอ้ยเดือนธันวาโทษค่ะ เดือนธันวาคม ไม่เป็นไรกำลังว่างค่ะ อ๋อโอเคค่ะ ก็ แปมก็อย่างนี้นะคะ แต่ว่าวันไหนที่มีเวลาเยอะหน่อยก็สัก 20-30 นาทีนะคะ ก็คือกลับบ้านเดือนธันวานะคะ ไปแค่2 อาทิตย์นะคะ ร้อนมากขนาดเดือนธันวาปกติจะไม่ร้อนขนาดนี้นะคะ ร้อนมากๆ กลับมา ก็คาดว่าถ้า เป็นไปได้ก็คงจะได้กลับอีกหน้าร้อน ที่นี่นะคะ เดือนประมาณเดือน6เดือน7นะคะ ก็ มาดูกันว่าจะร้อนขนาดไหน เคยกลับไปที่บ้านเรานะ40เกือบ5 44 40 43 44องศาโอ้โหแบบ คืออ้าว ร้อนมากๆนะ ร้อนมากๆ ไม่น่าจะร้อนขนาดนี้นะเดือนกุมภา ถ้าอากาศเย็นหน่อยก็คือจะเป็นภาคเหนือเนาะพี่บัวหลวงอยู่ที่จังหวัดอะไรคะ เดือน7เข้าหน้าฝน ใช่หน้าฝนใช่ไหม เออแปมก็คงจะต้องคิดใหม่หรือเปล่าไม่อยากกลับไปถูกหน้าฝน เพราะว่าฝนคงจะตก ทุกวันแน่ๆ ไม่แน่อาจจะเปลี่ยน เดือน6ก็ได้ก่อนนักเรียนเขาจะหยุดปิดเทอมนะคะอ๋อจังหวัดสกลนครเออ ใช่ใช่ใช่จังหวัดสกลนคร2-3 ปีที่แล้วแปมก็2 ปีที่แล้วแปมก็ได้ไป ค่ะได้ไป เยี่ยมเลยนะคะ ก็อยู่ไม่ไกลนะคะ อยู่ไม่ไกลจากอุดร ก็ ขับรถไปเที่ยวได้ เนาะใช่ไหมเต่างอยอยู่ที่นั่นใช่ไหมพี่ เต่างอยอยู่ที่จังหวัดสกลใช่ไหมคะ ก็ สวยงามอยู่นะคะ เห็น เห็นคน นักท่องเที่ยวนะคะเขาก็ลง YouTube เหมือนกันเขาไปเที่ยวเขาทำ คลิปไปเที่ยวที่ภาคอีสาน อ๋อใช่ๆ คลิปไปเที่ยวที่ภาคอีสานจากอีสานตอนบนแถวจังหวัดเลยเชียงคานมาแล้วก็ไปถึง สกลนครนครพนมนะคะอุดรเขาจะไปอย่างนี้สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วเขาทำคลิป ท่องเที่ยวนี้นะคะประมาณเกือบชั่วโมงนะคะ ไม่ใช่ประมาณเกือบชั่วโมงเป็นชั่วโมงครึ่ง นะคะแบบคนก็ดูเยอะมาก แต่เขาก็มีคนติดตามเยอะอะเนาะ ก็บูมมากๆเลยนะคะสุดยอด ของเรานี่ก็คือ นะคะยังไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ ไม่ได้ไปไหนเลย อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศ ที่แปมไปทำงานนะคะ ใกล้จะถึงที่ทำงานแล้ว มีวัดถ้ำผาแด่นสวยมาก ใช่เลยค่ะแปมได้ยินแต่ว่ายังไม่ได้ไปเลย นะคะ คาดว่าปีนี้ถ้าได้กลับบ้านก็จะไปเหมือนกันแบบอยากจะไปล่อง วัด ที่ มี ปู่พญานาค นะคะ เยอะๆนะคะ อยากจะไปให้ได้ทุกวัดเลย แบบชอบแล้วก็อยากจะไป ก็คาดว่านะคาดว่าคงจะได้ไป วัดถ้ำผาแด่นนี่คือได้ยินมานานมากๆว่าจะไป แต่ไม่ได้ไป รถไม่ติดใช่ไหมคะ ก็คือ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ อ้าวร้องแล้ว ที่ผู้คนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก นะคะ ตอนนี้รถก็ติดนิดนึงนะคะ รถก็ติดนิดนึง คาดว่าถ้าไปนะคะ อยากจะไปเที่ยวหลายๆที่เลย เพราะว่าเห็นวัดที่ จังหวัด แถวภาคอีสานของเรานะคะ ที่ว่า มีปู่ขึ้นเยอะมาก แบบ ติดตามอยู่นะคะ ตอนนี้ก็คืออยากจะไป เพ่ เพ่ทำอะไรจ๊ะ เพ่ไปสิคะ อะไรของเขานี่แหละ รถไม่ติดแต่รถกวนมากเลย พี่ตาสวัสดีค่ะพี่ตา สวัสดีนะ อ้าว คุณจะไปไหนแม่เอ้ย เออเนาะ นี่คือการ พี่วีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เออ คุณจะไปไหนคะคุณพี่คะ รีบนะคะ อำเภอไทโซ่ โอ้ย ยุ่งอะยุ่งอะยุ่งดู ขับรถยังไงอะ เดี๋ยวนะคะ โอ้ my god ปวดท้อง อาจจะร้องอะไรกันนะกันนะ ขอโทษนะ แม้ทั้งขับรถทั้งกินข้าว ทั้งกินขนมในรถแม่คุณจะขับรถไปได้ยังไงเนี่ย ขับรถมาทำงานจะเจอแบบนี้ทุกวันเลยค่ะ <laughs> เจออย่างนี้ทุกวันเลย ไม่เล่นโทรศัพท์ที่แบบใช้กดเราก็เล่นนะคะ แต่เราห้อยเราไม่ได้จิ้ม ปวดท้อง ก็ ติดด่านแล้ว <laughs> พี่วีพี่วีขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ แปมก็อีก ประมาณ1 นาทีแปมก็จะถึงที่ทำงานแล้วนะคะ ก็ แต่ละวันก็ทำได้แค่นี้แหละนะคะพี่ๆค่ะ ก็ พี่บัวหลวงบอกใจเย็นๆ คือก็มีน้อยนะคะที่เขาจะขับรถไม่ถูก แต่บางคนก็แบบ อันนี้ก็เราก็อันตรายอยู่นะคะ ไม่ได้ว่าให้แค่เขา แต่ว่าเราไม่ได้จิ้มก็คือเรา มีที่ติดตั้งกล้องนะคะ ก็คือ จะ ไม่ต้องไปจับนะคะ เราก็ ดูสภาพ ดูความพร้อม แต่ว่าเขา คือเขา ทั้งกินข้าวทั้ง มันก็เลยกลายเป็นแบบว่าสำหรับคนที่ขับรถตามตูดมามันก็อันตราย อันนี้ก็คงแล้วนะคะ อีกไม่กี่นาทีนะคะ จะถึง 10 โมงเช้าแล้วนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่วัวหลวงนะคะ วันหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ บ๊ายบาย